สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้ำใจบ่นไปเรื่อยวันนี้มาช็อตใหม่ หลังจากห่างหายเพื่อนๆไปตั้งนาน ปี 2565 ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานการศึกษาและอาชีพ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนา เดินทางไป4ทิศ8ทิศก็ให้ขอให้แคล้วคลาดทุก ทั้ง4ฤดูกาลนะคะ ที่ สังเกตเวลาไหว้เจ้าเนี่ย ทำไมเขาถึงได้ ใช้ส้ม4ผล หรือส้ม4ใบไหว้ มันมีความหมายว่า เดินทางไป4ทิศ เดินทางไป4ฤดูกาลก็ให้พบแต่โชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัยค่ะ วันนี้จะมา เมาเรื่องทาสแมวนะคะ ที่บ้านชื่อเลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง ลูกสาวเขาเลี้ยงชื่อว่าพะโล้ตัวดำมาก คนพูดนี่ก็ดำแต่ยังไม่ถึงขนาดแมวดำ ดำจนหาจุดขาวแทบจะไม่เจอเลย ปรากฏว่าอยู่ๆเลี้ยงมาเลี้ยงไปเลี้ยงไปเลี้ยงมา เมื่อวานนี้ไปจับปุ๊บอ้าวคอเป็นสะเก็ด ก็จับเกาเกาเกาอ้าวหลุดมาเป็นชิ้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 น เป็นอะไรเนี่ย ใช้กรรไกรตัดก็เห็นเป็นแผลเลย ลูกก็โวยวายทำไมแม่แมวเป็นอะไรหนูอยากจะรู้จังเลยต้องพาไปหาหมอ โอ้ยลูกก็บ่นให้ฟัง เป็นห่วงแมว เขาบ่นด้วยความห่วง ห่วงใยแมวของเขา แม่เช้านี้แม่พาไปหาหมอนะ ตอน 10:30 ดิฉันพาไปหาหมอ ปรากฏว่าคุณหมอเห็นปุ๊บอ๋อ ไม่มีอะไรครับ เขา ไลหู ไลที่มันอยู่ในหูเนี่ย ออกมาจากหูแล้วมากัดคอ แล้วเสร็จแล้วมันก็กลับเข้าไปในหู ถ้ามันกัดที่คอหมดแล้วขนเหี้ยนเตียนโล่งหมดแล้วมันก็จะเริ่มไปกัดกินที่หัว มันก็จะเป็นแผลแล้วก็มีน้ำเหลืองเยิ้มเพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่า ให้หยอดยาทุกเดือนทุกเดือนก็เพราะอย่างนี้แหละ เฮ้อ เราก็คิดว่าหยอดยาแก้เห็บหมัด มันมีเห็บไรมันมีไรอีก เราก็ถามว่าไรมันคือมันเป็นแบบไหน มันก็เหมือนไรไก่โอ้ยพอหมอบอกว่าเหมือนไรไก่นี่ขนลุกเลย จิตตกวิตกจริตทันทีเลยมันคันยิบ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 ไปทั้งตัวเลยเพราะว่าที่บ้านเคยเลี้ยงไก่สมัยเด็กนะตอนที่ไก่มันฟักไข่ในรังเนี่ยก็จะเห็นตัวมันอะมีไรตายเยอะมากพ่อก็จะเอาน้ำไปสาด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  เราก็จะเห็นมันลอยน้ำเป็นแพเลย โอ้ย หลังจากเอาแมวไปส่งที่คลินิกแล้วหมอก็บอกว่าทุ่มหนึ่งมารับได้นะครับเดี๋ยวต้องโกนขนฉีดยาหยอดยาโอ้ยเยอะแยะจิปาถะ เสร็จแล้วปรากฏว่า กลับมาถึงบ้านต้องรื้อที่นอน รื้อผ้าปู รื้อผ้าห่ม รื้อทุกอย่างลงเครื่องตากแดดซัก หมอนตากแดดโอ้ย เครียดเลยเครียดยิ่งกว่าแมวแล้วตอนเนี้ย เครียดยิ่งกว่าแมวกลัวมันเข้าหู เราก็ไม่รู้ ว่าเอ้ยแมวก็มีไรเหมือนไก่เขามันมายังไงเนี่ย โอ้ย เลี้ยงแล้วทำให้มีความรู้มีประสบการณ์เลี้ยงแต่หมา พอเลี้ยงแมวเลยได้ประสบการณ์อีกแมวก็มีไรตัวว่า มายังไงคุณหมอบอกว่ามีมาตั้งแต่เด็กแล้วล่ะครับ มันติดมาจาก ทั่วๆไปในเรื่องของสัตว์ที่จะต้องมี พวกเห็บหมัดแล้วก็ไรอย่างนี้แหละครับ ความรู้ใหม่เนาะ เคยเห็นแต่เห็บหมัด เพิ่งรู้ว่ามี ไรแมวในหูแมว คุณหมอบอกต้องทำความสะอาดหูทุกวันโอ้แม่เจ้า แมวที่บ้านนี่ไม่ใช่เชื่องอย่างกับแมวคนอื่นก็ดุอย่างหมา ดุมาก ไม่พอใจจะเล่นด้วยเนี่ยตะปบปั๊บ หน้าเบิร์ดกะโหลกเลยแหละ ค่ะนี่แหละประสบการณ์เลี้ยงแมววันนี้ทำให้รู้ว่าปีใหม่เนี่ยได้ความรู้ใหม่ๆคือไลหูในตัวแมวกัดคอแมวกัดตัวแมวที่แมวเป็นแบบขี้เลื้อนคือไลไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นอะไรไลแล้วก็มีเห็บหมัดแต่ว่าไลเนี่ยจะหนักกว่าเห็บหมัดโอ้ย <sighs> นี่แหละค่ะมีความรู้เล็กๆน้อยๆก็เลยมาขยายให้เพื่อนๆได้รับรู้นะคะ ก็ ต่อไปจะทำคลิปที่มันมีสาระกว่านี้ค่ะ วันนี้มาบ่นเพราะอยากจะบ่นให้เพื่อนๆรับทราบว่าถ้าเลี้ยงแมว แมวต้องแคะขี้หูเช็ดขี้หู แล้วก็ หยอดยา กันเห็บหมัดหยอดยาเพื่อรักษาละไม่ให้มีไรออกมา มันจะได้ตายโอ้ยจะเป็นลมปวดหัว ปวดหัวมาก ปวดหัวที่แบบว่า อะไรเนี่ยงานเข้าเยอะเลย เก็บกวาดตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นเช็ดสเปรย์ฉีดยาฉีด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 นี่แหละค่ะ ประสบการณ์ในการเลี้ยงแมวซึ่งไม่เคยเลี้ยงมาก่อนเคยเห็นแต่เขาเลี้ยงมันก็เดินทั่วไปเนาะไม่เห็นมันจะมีปัญหาไอ้นี่เราเลี้ยงอยู่ในบ้านไม่เคยปล่อยออกข้างนอกเลยโอ้ยแม่คุณเอ้ยฝังตัวอยู่ในหูเฮ้อ เรานี่เครียด เครียดนี่แหละค่ะเป็นความรู้ใหม่ที่จะมาเล่าให้เพื่อนฟังนะคะก็ขอรบกวนเวลาเพื่อนๆแค่นี้เลยนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะ พบกันใหม่จะมีคลิปที่เป็นสาระกว่านี้นะคะสวัสดีค่ะ